สวัสดีครับ อันนี้ผมไม่ใช่ คนอีสานนะครับ แต่มีความชื่นชอบในผ้าไหมผ้าสโลง ของทางอีสานนะครับ คือปกติก็จะนุ่งสโลงธรรมดาที่เย็บเป็นเป็นถุงๆแล้วนะครับ แต่บางครั้งได้มาก็ไม่ได้ถุงก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าไปงาน แล้วเรามานุ่งแบบที่ไม่ต้องเย็บถุงโดยนุ่งวิธีอื่น จะเป็นอย่างไรบ้าง จะนุ่งให้ดูนะครับ ตามนี้นะครับ
ไม่ต้องทำขนาดนี้หรอกลุง
ซึ่งเราน่าจะนุ่งไปงานได้
ลำพังเสือโหยคนเดียวไม่น่าจะคิดเรื่องซับซ้อนแบบนี้ได้
โดยที่ ไม่ต้องไปเย็บถุงแล้วก็ไม่ต้องนุ่งแบบ ที่เขานุ่งแบบทั่วไป แบบนี้ก็น่าจะไปงานได้แล้วนะ
ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่แห้งยาวตลอดวัน นี่เวเวคูแห้งตากข้าวเช้ายันเย็น